เอ้ยมันเยอะขึ้นมันเยอะขึ้นเรื่อยๆมันเยอะขึ้นเรื่อยๆมันยังดีอยู่ต่อไปขอร้อยเลยเพื่อนมาเลยเพื่อน พึบ โอ้โหพ่อมึงตาย สวัสดีวันนี้ทุกคนและคุณผู้ชมทุกท่านนะครับผมวันนี้ครับผม F Pongpitak และวันนี้นะครับผมเราก็อยู่กันในรายการที่มีประจำทุกสัปดาห์หนึ่งครั้งแต่วันนี้พิเศษให้ไปเลย2เคปในสัปดาห์เลยนั่นก็คือรายการ ดีเจ เอฟ Gaming นั่นเองปรบมือดังๆเฮ้ยคุณผู้ชมสัปดาห์นี้เว้ยผมตื่นเต้นมากเนื่องจากว่ามีน้องๆหลายๆคนนะเขาทักมาบอกว่าพี่เอฟครับคือมันมีเกมนึงอะเพิ่งเปิด closed beta แล้วก็เพิ่งปิดไปแล้วแบบมันเป็นเกมยุค 90 ที่เขาเพิ่งเอามาอัดลงในมือถือเว้ยผมก็คิดเอ้ยเกมยุค 90 อัดลงในมือถือมันจะมีสักกี่เกมวะและเขาบอกว่าเป็นเกมที่ดังมากด้วยซึ่งผมเดาไว้นะมันจะต้องเกี่ยวกับแบบพวก Ragnarok อะไรอย่างนี้แน่เลยแล้วผมก็เดาไม่ผิดเว้ยซึ่งเกมนั้นนะครับมีชื่อว่า The Lost Memory ครับ คือในมุมมองผมนะผมว่ามันน่าจะเป็นแบบว่า Ragnarok สักซีรีส์หนึ่งอะไรอย่างเงี้ยหรือว่าแบบเป็น Ragnarok ในเวอร์ชันมือถืออีกอันนึงเลยก็ว่าได้ซึ่งข้อมูลตรงนี้เนี่ยผมก็ไม่รู้อะไรมากมายตอนแรกกับผมก็จะเล่นแล้วเว้ยแต่มันปิด closed beta ไปไงแบบเสียใจมากแต่อยู่ดีๆโอ้คุณพระคุณเจ้าจับพลัดจับผลูมีทีมงานทักมาบอกว่าคุณเอฟครับอยากจะลองเล่น The Lost Memory ไหมครับถ้าอยากจะลองเล่นก็เดี๋ยวเราจะลองส่งตัวเกม test ให้ลองไปเล่นดูนะเอาแล้วเฮ้ยมันเหมือนแบบฟ้าเป็นใจอะคือเราอยากเล่นอยู่แล้วอะแล้วเราแบบเฮ้ยมันน่าจะสนุกนะอะไรอย่างนี้ก็เลยขอทีมงานเข้าไปว่าโอเคไหนๆก็ทักมาแล้วก็เอามาเลยละกันคุณผู้ชมวันนี้แล้วก็เดี๋ยวเราจะไปดูในตัวเกมกันนะครับว่าเขามีอะไรที่น่าสนใจบ้างนะครับผมโอเคเกินมาขนาดนี้แล้วผมว่าหลายๆคนน่าจะอยากรู้แล้วล่ะเอาเป็นว่าก่อนที่เราจะไปเข้าคลิปกันนะครับต้องฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe และกดกระดิ่งเพื่อพลาดคลิปใหม่ของเราด้วยไปงั้นเดี๋ยวเราเข้าไปดูในคลิปกันเลยครับผม โอเคเดี๋ยวก่อนนะก่อนที่เราจะไปโหลดเจ้าตัวไฟล์ API หรือว่าตัว Server Test เนี่ยเดี๋ยวผมขออนุญาตดูนิดนึงนะว่าเจ้าตัวเกมเนี่ยมันคืออะไรยังไงนะครับผมเขาบอกว่า The Lost Memory Home of Mercury เนี่ยเขาบอกว่าเป็นเกมแนวมือถือ Cinematic Neutral RPG จาก IP Ragnarok ที่ยังคงโมเดลรูปแบบคลาสสิกแบบดั้งเดิมเลยซึ่งสำหรับเกมแนว Cinematic เนี่ยก็คือผู้เล่นจะได้สัมผัสกับเนื้อเรื่องภายในเกมแบบจัดเต็มมากๆให้รู้สึกว่าเหมือนคุณกำลังรับชมแบบ The Movie หรือภาพยนตร์แอนิเมชันนั้นๆไปพร้อมกับการเล่นแบบช็อตต่อช็อตเลยโดยเนื้อเรื่องในเกมนะครับเขาก็บอกประมาณว่าในขณะที่เดินตามเสียงของนางฟ้าไปเรื่อยๆในสภาพที่ไร้ความทรงจำจู่ๆเมื่อลืมตาขึ้นมาก็พบว่าตนเองเนี่ยได้อยู่ในทวีปรูนมิดการ์ดหลังจากนั้นก็ได้พบกับหญิงสาวคนหนึ่งมีนามว่ารีน่าปรากฏตัวอยู่ตรงหน้าและออกผจญภัยเพื่อค้นหาตัวตนไปกับเธอเมื่อผจญภัยไปเรื่อยๆในสุดก็ได้รู้ว่านี่มันไม่ใช่ความบังเอิญแต่มันคือสิ่งที่กำหนดมาแล้วแต่แรกนั่นเองครับโอ้ อันนี้ก็คือเอาง่ายๆเป็นแนวแบบว่าดำเนินเนื้อเรื่องแล้วก็แบบมี original มาจาก Ragnarok เลยอย่างนี้ใช่ไหมเฮ้ยแล้วภาพในเกมมือถือมันจะสู้ในคอมได้เหรอวะอ่ะไหนๆก็ไหนๆแล้วเขาเกริ่นมาขนาดนี้เราต้องเข้าไปดูตัว trailer กันหน่อยแล้วนะครับรู้สึกว่าทางทีมงานเนี่ยเขาจะมีอยู่2คลิปด้วยกันนะไหนขอดูหน่อยซิอันนี้เป็นคลิปแรกครับไหนมาดูกันหน่อย
그래비티.
Gravity
꿈꾸던 것이 있나요?
เจ้าเคยได้มีความฝันไหมช่วงเวลาที่เจ้ามีความสุขเนี่ยกูต้องพากไหมเนี่ย
당신이 당신을 그때의 꿈으로
ข้าจะส่งเจ้าไปที่นั่น
보내.
ปฐมบทการผจญภัยครับ โว้ยเฮ้ยเดี๋ยว ทีมงานฮะคุณอัดเกมทั้งคอมไปอยู่ใน มือถือเหรอฮะ Holy shit ไอ้คุณนึกว่าเกมคอม
나는 누구지?
อันนี้คือไม่ใช่เอาภาพในเขาเรียกว่าอะไรในคอมมาแล้วก็มาโปรโมทถูกป่ะอันนี้คือในเกม The Lost Memory ที่ผมจะเล่นเลยถูกไหม
것인지 모릅니다.
เฮ้ย ถามจริงเฮ้ยผมทึ่งจริงๆนะเนี่ยโอ้หมดเพลงแห่งวาคิรีฮะ
나는
โอ้ยพุดิ้ง
진실 알아야만 해.
อุ้ย original เลยฮะอันนี้คือ original ของ Ragnarok เลย ว้าว
잊지 않을 거야.
ผมทึ่งอยู่นะเนี่ย นี่คุณผู้ชม ผมจะบอกอะไรให้นะใครที่ชอบเล่นแล้วเก็บเนื้อเรื่องชอบเล่นแล้วแบบว่าไม่ได้กดข้ามเนื้อเรื่องกดแบบดูแล้วก็อินซึมซับเนื้อเรื่องไปเรื่อยอ่ะผมว่าน่าจะได้นะเกมนี้น่าจะแบบน่าจะ work เลยแหละแล้วก็รู้สึกว่าจะมีอีกคลิปนึงนี่ของ Gravity เหมือนกันไหนขอดูหน่อยนะ The Lost Memory EP 1 เด็กผู้ชายที่ตกมาจากท้องฟ้าครับโอ้เมื่อ2สัปดาห์ที่แล้วด้วยไหนดูหน่อยฮะ อะไรอ่ะ
하늘에 서 떨어진 소녀.
ตอนที่ 1 เด็กผู้ชายที่ตกลงมาจากท้องฟากฟ้า
안녕, 나는 개편 연구 실의 유 능한 마법사 리나라고 해.
ลีน่าเป็นนักเวท ของกัฟเฟน
앞으로 엄청 위대한 대마법사가 될 몸이 지.
อะไรอ่ะ
어젯밤에 말이야, 인근 숲으로 떨어진 유성을 조사하는 임무를
กูหวังว่ากูไม่ได้เข้าเกมไปแล้วกูจะเจอภาพอย่างนี้นะ <laughs> คือจากตอนแรกเกมมันจะเป็นแนวแบบเฮ้ย cinematic เนื้อเรื่องไปเรื่อยน่าจะจริงจังนะกูมันออกแนวปั่นๆยังไงนิดๆนะระหว่างหรือว่าคิดไปเองหรือเปล่าอ่ะดูก่อนแล้วกันดูก่อนแล้วกัน
수행 중이었어. 요란하게 곤두박질 친 유성에
ภาพก็สวยอยู่แต่ภาพเมื่อกี้แปลกๆเลยแหละ
게 있지 않 을까 하 고 잔뜩 설렜었다고.
โอ้ย
그런데 유성이 떨어진 자 리에
มันต้องอย่างนี้มันต้องอย่างนี้
일자로 뻗은 녀석만 있지 뭐야?
อ๋อ
그러더니 자기는
ภาพ ไอ้กูเกลียดภาพนี้ชิบหายเลยไอ้คนน่าเกลียด นี่ถ้าเกิดเอาภาพนี้ไปลงใน NFT นี่ผมว่าขายได้หลายเลยนะเนี่ย
아무것도 기억나는 게 없다며 누군가 자기를 멍 청이라고 부르며 깨우는 흐릿한 목소리만 기억난다고 하더라 고.
มีเสียงเป็ดของไอ้นี่ด้วย ตื่นได้ละไอ้โง่
그렇다면 이제부터 널 페리라고 부르겠어. 일단 연구소로 데려가야지 생각하고 걸음을 옮기려는 순간
อ๋อแล้วก็ดำเนินเรื่องการผจญภัย
데빌 무리가 나타 나서 우리를 마구 공격하는 데
โอ้
믿을 수 없는 일이 벌어졌어.
อ๋อ
분명히 데비루치한테 공격당해서 쓰러졌던 페르가 상처 하나 없는 멀쩡한 모습으로 다시 일어난 거야. 난 그 자리에서 얼어붙어서 얘 악마?
เหี้ยอะไรวะเนี่ย
언데드인가? 라며 한 방 먹일 준비를 하려는 순간 얼마 전 프론테라에서 들었던
เอ้ยได้อยู่
이상 한 소문이 생 각났어. 이유는 모르겠지 만
มันต้องพากแบบนี้แหละมันต้องพากอย่างนี้แหละ
왠지 얘와 관련이 있을 것 같기 도 하고.
เยดโดหล่อขึ้นมา 30%
귀찮은 일에 휘말린 것 같지만
โอ้โห
이렇게 된 이상 이 녀석의 정체도 밝히고 내 고생에 걸맞는 보 상도 얻어내고 말겠어.
เฮ้ยน่าสนุกอ่ะ
가자, 게페르로!
เออ
다음 에
มันต้องอย่างเงี้
만나 자고.
มันต้องอย่างเงี้โปรโมทเกมมันต้องอย่างเงี้เอางี้ดีกว่าและตอนนี้นะครับนั่นก็คือเวลา 23 นาฬิกาในวันที่ 13 สิงหานะฮะก็เดี๋ยวผมจะนั่งเล่นสักครึ่งชั่วโมงละกันอยากจะทำความเข้าใจเกมก่อนสักนิดน้อยว่ามันมีอะไรยังไงบ้างเดี๋ยวเรา time skip ไปเลยละกันนะคุณผู้ชมก็เอาง่ายๆคือกูอยากปลดล็อกก่อนนะคือส่วนใหญ่เกมในมือถือมันต้องปลดล็อกไงผมก็อ่ะเดี๋ยวไปซึมซับมาหน่อยละกันนะคุณผู้ชมโอเคงั้น time skip ไป ปึ๊บ
A few minutes later.
อ่ะโอเคคุณผู้ชมเล่นกันมาหูดับตับไหมนะครับตอนนี้ก็ข้ามวันข้ามคืนเวลาผ่านไปประมาณชั่วโมงแล้วนะตอนนี้ก็วันที่14นะครับผมเที่ยงคืน9นาที มาดูซิว่าเราเล่นกันไปถึงไหนแล้วนะครับเมื่อกี้พักดื่มน้ำไปสักแป๊บหนึ่งนะ <laughs> นี่ครับคุณผู้ชมพอเข้าเกมมานะครับภาพโปรโมทก็ค่อนข้างที่จะสวยมากแล้วก็มีการแนะนำตัวละครในช่วง loading ด้วยค่อนข้างดีนะถือว่าเป็นการโปรโมทให้แบบอยากจะเปิดฮีโร่นู่นนั่นแล้วผมบอกคุณผู้ชมก่อนนะว่าผมมาปั้นตัวละครมาเว้ยอันนี้เป็นเซิร์ฟ test นะคุณผู้ชมมันอาจจะแบบว่ามีเป็นภาษาเกาหลีบ้างหรือมีอะไรแบบที่มันล้นๆเกินๆมาบ้างก็ไม่ต้องตกใจนะครับเดี๋ยวรอเซิร์ฟจริงเปิดมันจะ full option กว่านี้แน่นอนนะครับผมจะไม่มีอะไรแบบตกหล่นแน่ๆนะครับผมนี่คุณผู้ชมสิ่งที่ผมแปลกใจมากเข้ามาดูหน้าจอเกมครับนี่คือเกมคอมนะครับที่มาอยู่ในมือถือแบบ 100% เลยนะคุณผู้ชมพอเราเล่นนะครับก็จะมีแบบเนื้อเรื่องขึ้นมาแทรกอยู่ตลอดเวลาผมลืมบอกไปคุณผู้ชมว่าก่อนที่ผมจะเล่นมาเมื่อกี้คือผมไม่ได้อัดคลิปมาเลยเว้ยแต่ผมไปเปิดเจอ YouTube ท่านหนึ่งอ่ะเขาเล่นเจ้า The Lost Memory ตัวนี้ไปแล้วครับแล้วมันก็จะเป็นเนื้อเรื่องแบบว่าเปิดมาก็ตามที่เราเห็นใน intro เลยฮะเราก็จะเล่นมาเรื่อยๆผ่านด่านผ่านแบบต่างๆนานามากมายนะครับแล้วเขาก็จะสอนให้เราว่าควรทำอะไรบ้างจุดเด่นของเกมมีอะไรอย่างนี้ก็ค่อนข้างที่จะแจ๋วแหววเลยนะคุณผู้ชมนี่ครับคุณผู้ชมอาจจะไม่เห็นภาพตอนนี้เนี่ยผมฟาร์มมาประมาณเลเวลสัก12ได้แล้วล่ะเดี๋ยวเราไปดูกันนิดนึงกันนี่คุณผู้ชมมองอย่างแรกเลยครับด้านขวานะครับง่ายๆเลยครับ quest ครับ M คือ main S คือ quest side quest นะครับผมแล้วก็ D ก็คือ quest ที่เป็น daily quest นะครับอันนี้คือเอาง่ายๆว่าคุณผู้ชมเนี่ยรับ quest มาให้หมดเว้ยแล้วก็ทำทำแม่งไปเหอะนะครับผมแต่หลักๆคือ main quest และเกมมือถือส่วนใหญ่คือเขาจะแบบอำนวยความสะดวกมาให้แล้วถ้าเราเล่นในมือถือเราจิ้มเลยปุ๊บเขาก็จะแบบว่าจัดการเลยว่าเราต้องทำอะไรบ้างอย่าง quest นี้นะครับผมว่าเรียนรู้พลังแฝงของเพียหนึ่งครั้งนะครับนี่ครับเราก็ทำการเรียนรู้ครับมีจุดแดงๆบอกด้วยเรียนรู้ไปหนึ่งครับผม โอ้โห เอฟเฟกต์ดูดีนะคุณผู้ชม เป็นเพียหนึ่งดาวแล้วครับ เพียหรือเพอไม่รู้ แต่กูรู้แค่ว่ากูตกภาษาอังกฤษก็อย่าว่ากูแล้วกันนะคุณผู้ชม พอเราจบภารกิจนะครับ ก็จะมีเนื้อเรื่องมาค่อนข้างน่ารักนะ ใครที่แบบชอบเนื้อเรื่องนี่ผมว่าแจ๋วเลยนะครับ เราก็จะอ่านแบบซับไปแล้วก็อินกับเนื้อเรื่องอะไรอย่างเงี้ย ผมก็เล่นมาผมก็ค่อนข้างแบบสนุกพอสมควรเลยนะครับ ชอบอีเสือยังเลยออกกำลังกายอยู่ตลอดเวลาเก็บเพชรหน่อยละกัน แต่ถ้าเกิดสมมติว่าใครเล่นเกมนี้นะครับอยากจะแบบข้ามช่วงแรกไปเบื่อแล้วนู่นนี่นั่นฟังแต่เนื้อเรื่องกดข้ามได้นะฮะนี่ครับคุณผู้ชมเราสามารถกดข้ามเนื้อเรื่องที่แบบเล่นมานู่นนี่นั่นเราทำได้นะคุณผู้ชมแล้วเขาก็จะพามาอีกเนื้อเรื่องหนึ่งหรือว่าพอจบเนื้อเรื่องเนี่ยเราก็จะเข้ามาสู่เกมปกตินะครับผมนี่ผมกดข้ามให้คุณผู้ชมดูนะนี่ครับจบ quest แล้วครับผมเราก็จะได้รับของนะครับแล้วก็มาโผล่อีกที่หนึ่งส่วนการต่อสู้นะครับจะเป็นยังไงเดี๋ยวผมลองกดตาม main quest ก่อนนะครับนี่ครับจุดเด่นของเกมนี้อีกเกมหนึ่งครับคุณผู้ชมเห็นไหมครับว่าเห็น monster ตัวนี้ไหมฮะพอมันจะมีจุดแดงๆกลมๆขึ้นถ้าสมมุติว่าเราเนี่ยวิ่งไปอยู่ใน area ของมันจนกลมแดงๆขึ้นครบเนี่ยเราก็จะต้องไปต่อสู้กับมันนะเว้ยคุณผู้ชม และการต่อสู้เนี่ยไม่ได้เหมือนเกมแนวแบบ MMOR ทั่วไปนะที่ต้องแบบว่ากด skill นู่นนี่นั่นล็อกซ้ายล็อกขวาหลบ no เกมนี้ต่างกันอื่นครับเพราะเกมนี้เป็นเกมแนว MMOR แต่เล่นแบบเกมการ์ดอะงงงงงกันดิคืออะไรงงดูภาพเข้าให้นี่ครับคุณผู้ชมเวลาเราจะโจมตี monster เราปล่อยนะครับแต่ว่าถ้าเราจะใช้ skill เนี่ยเราต้องลากการ์ดเพื่อที่จะสร้าง area เข้ามาในจุดของเราแบบนี้ฮะและการ์ดของเราเนี่ยก็จะมีอยู่เยอะแยะมากมายเลยซึ่งต้นเกมเนี่ยเราจะได้การ์ดมานะครับผมทั้งสิ้น10ใบนะครับเมื่อเราฆ่า monster ได้1ตัวเนี่ยเราก็จะได้พลังของการ์ดมาเห็นไหมคุณผู้ชมด้านสีฟ้า6เต็ม10เนี่ยเขาเรียกว่า mana นะครับพอได้ mana เท่าไหร่ปุ๊บเลือกที่จะใช้การ์ดตาม mana นั้นก็จะเรียก skill ออกมาตามที่เราต้องการเลยครับส่วน skill เหล่านี้ของการ์ดนะครับก็สามารถหาได้ตามเนื้อเรื่องเกมทั่วไปเลยซึ่งก็จะมีทั้งการเติมเงินก็จะมีทั้งการลงดันด้วยนั่นเราก็จะสามารถหาการ์ดได้แต่เบื้องต้นนะครับการ์ดเขาจะให้มา10ใบครับคุณผู้ชมนี่ฮะการ์ดแต่ละตัวเขาก็จะมีรูปแบบที่แตกต่างกันออกไปบางอันเป็น heal ครับบางอันเป็นเสริมพลังโจมตีบางอันเป็นเพิ่มเกราะบางอัน stun หมู่อะไรแบบนี้เขาก็จะมีบอกหมดเลยนะครับคุณผู้ชมส่วน passive นี่ก็มีเหมือนกันอันนี้ก็สามารถใส่ไปได้ก็จะแบบเอ้ยเพิ่มเกราะทุกตัวหรือเวลาเลือดน้อยอะไรเงี้ยคือมันก็จะบอกหมดเช่นกันนะคุณผู้ชม ถือว่านี้ดีนะครับถือว่าแปลกผมไม่เคยเล่นเกม MMOR ที่เป็นเกมการ์ดมาก่อนเดี๋ยวคุณผู้ชมอาจจะไม่เห็นภาพไปอีกสักนิดนึงฮะขออภัยคุณผู้ชมตั้งแต่เปิดมากูลืมเปิดเสียง <laughs> ไม่เป็นไรคุณผู้ชมไปนี่ฮะเดี๋ยวแป๊บนึงอันนี้ครับคุณผู้ชมดูด้านขวานะครับทำให้ศัตรูมึนงงนะครับวางไปเลยครับแล้วก็ตอนนี้เลือดผมน้อยนะครับพันธมิตรรับโล่ครับผมตัวนี้ครับปึ๊บเห็นไหมฮะเกาะสีฟ้าก็จะขึ้นเราต้องการฮิวเพื่อนต้องการฮิวเพื่อนเอาเจ้าพุดดิ้งมาฮะเอาเจ้าพุดดิ้งมาวุ๊บเพิ่มมา 1,000 ครับนี่ฮะยังไม่พอครับตอนนี้มีมอนมาอีกแล้วนะครับฮิตของพันธมิตรนะครับเพิ่มขึ้น 100% เป็นเวลา4วิ buff เข้าไปครับคุณผู้ชม buff เข้าไปครับต้องรีบช่วยครับความเสียหายพันธมิตรลดลงครับรับไปเลยครับตัวนี้ตัวไหนตัวไหนตัวนี้ ยืนแนวหน้าก็รับ damage ไปหน่อยแล้วกันประมาณนี้ครับคุณผู้ชม ถ้าคุณผู้ชมดูดีๆ อันนี้ก็จะเป็นระบบเกมนะครับในการต่อสู้ที่ค่อนข้างแปลกแล้วก็อาจจะต้องแบบว่าใช้กลิ่นในการเล่นนิดนึงว่าเฮ้ยเราจะโจมตีจะ stun จะ heal จะอะไรอย่างเงี้ยก็ถามว่ายากไหมไม่ยากหรอกแต่ต้องใช้กลิ่นหน่อยอะคุณผู้ชมก็ต้องใช้นิดนึงนะบางทีเราแบบปล่อย auto อะไรอย่างเงี้ยมันอาจจะแบบว่า skill อาจจะใช้มั่วซั่วแต่จริงๆเกมนี้มีระบบหนึ่งระบบที่ค่อนข้างโอเคเลยคือด้านขวาล่างครับการปล่อย auto ครับจริงๆการปล่อย auto ค่อนข้างโอเคนะแต่อย่าลืมนะครับว่าทุกๆอย่างต่อให้ auto เลยนะก็แล้วแต่กดมือมันจะเก่งกว่า auto อยู่แล้วครับเราจะรู้จังหวะการใช้ skill จังหวะการ heal นะครับที่ค่อนข้างที่จะดีกว่าระบบ auto แต่สำหรับใครที่ขี้เกียจนะเล่นเกมมือถือมันก็ต้องแบบสะดวกสบายหน่อยก็ระบบ auto ครับกดทิ้งไปเลยครับผมเขาก็จะฟาร์มให้เราเองฮะอ๋อ ง่ายสะดวกสบายครับแล้วเราก็จะทำตามภารกิจกดปุ๊บเขาวิ่งไปเองเลยเราไม่ต้องทำอะไรเลยครับอันนี้ผมอัดใน emulator นะครับไม่ต้องตกใจนะคุณผู้ชมว่าทำไมแบบเอ้ยทำไมไม่เล่นในมือถือล่ะคืออันนี้อัดคลิปนะฮะอยากได้อัดความสะดวกสบายนิดนึงครับนี่ฮะก็จะเป็นแบบเนื้อเรื่องทั่วไปนะเดี๋ยวผมจะขออนุญาตกดข้ามนิดนึงละกันนะครับ quest เคลียร์ครับเราก็จะได้รับเงินแล้วก็ EXP มานะครับซึ่งพอเราได้รับเงิน EXP ของอะไรมาก็แล้วแต่เนี่ยเราก็สามารถมาอัพได้ด้วยนะนี่อย่างสมมุติตัวนี้นะครับผมเพียเนี่ยมีเลเวล10 แล้วซึ่งเลเวลเนี่ยเราสามารถอัพให้เท่ากับเลเวลเจ้า ID ได้เลยสมมติ ID ผมเนี่ยเลเวล12นะครับเราอัพเลยครับนี่มีอัปเดตอัตโนมัติด้วยกดไปเลยครับเพียก็จะเลเวล12แล้วครับผมตัวอื่นด้วยครับนี่ฮะคอเดียครับอันนี้เป็นโจรนะเป็นโจรไปเลยฮะแล้วก็ตัวสุดท้ายครับนี่ครับนักเวทครับผมหรือลีน่าฮะ ไปเลยฮะอัปเดตง่ายๆเลยครับผมส่วนอุปกรณ์คล้ายๆเกมแบบฟาร์มทั่วไปเลยก็สามารถเลือกสลับได้ดูได้เลยครับว่า damage เท่าไหร่อันบนเนี่ย damage 68อันล่างเนี่ย damage 25ไม่เอาฮะเสื้อ damage 20ที่เราใส่อยู่ที่20แต่อันล่างเอามา14ไม่เอาฮะมันดีหมดแล้วคุณผู้ชมอันนี้คือผมแบบสลับอัปเกรดเรียบร้อยแล้วนะมันก็เลยแบบดีกว่าก็แบบสามารถมาปรับเปลี่ยนชุดอะไรอย่างเงี้ยได้ที่ตรงนี้เลยนะครับแล้วก็อุปกรณ์ของก็จะอยู่ในกระเป๋าหมดเลยก็จะแบบบอกได้เลยว่าเฮ้ยเรามีอะไรบ้างพวกหินพวกนี้ที่คุณผู้ชมเห็นคือเอาไปตีบวกนะเดี๋ยวจะไม่เห็นภาพเดี๋ยวผมพาคุณผู้ชมไปตีบวกดีกว่า แล้ววันนี้เรามีสุ่มกาชาด้วยคุณผู้ชมบอกเลยว่าห้ามพลาดแล้วก็จุดเด่นอีกอันนึงของเกมนี้นะครับก็พอเล่นเสร็จปุ๊บผมว่าเปิดตัวเต็มก็น่าจะคล้ายๆอย่างเงี้ยแหละนะฮะพอเล่นเสร็จปุ๊บเอ้ยรับรางวัลของฟรีอะไรเงี้ยตามสไตล์นะครับเมื่อเราผ่าน quest นะครับผมก็ค่อนข้างโอเคในระดับหนึ่งเลยนะครับแล้วก็พอเราเลเวลมากขึ้นนะครับก็จะเริ่มปลดล็อกนี่อย่างล่าอัตโนมัติก็จะไปตีมอนแคมป์อะไรอย่างเงี้ยก็พอเรา level up มันก็จะเริ่มปลดมาทีละนิดทีละนิดอย่างผมเลเวล12ก็ยังปลดไม่หมดก็ไม่เป็นไรครับคุณผู้ชมแต่นี่คุณผู้ชมครับเดี๋ยวผมจะเอาอะไรให้ดูครับว่าเราจะสามารถตีบวกหรืออะไรยังไงนะครับนี่โอ้ตัวละครพวกนี้คืออยู่ใน Ragnarok หมดเลยนะคือผมมันไม่ได้เล่น Ragnarok นะเว้ยแต่ว่าดูคลิปดูอะไรบ้างคุ้นหูคุ้นตาพวกแนวอย่างนี้มาพอสมควรเลยนะครับเดี๋ยวผมตีบวกให้คุณผู้ชมดูคุณผู้ชมครับดู map ด้านขวานะฮะ map ด้านขวานี่คือเราสามารถจิ้มแล้วปล่อยให้เขาเดินได้เลยนะครับเนี่ยแล้วก็จะบอกเลยว่าเฮ้ยอันเนี้ยร้านยาอันนี้ประตู warp อะไรอย่างเงี้ยนะครับซึ่งถ้าเราต้องการที่จะตีบวกเนี่ยเราต้องไปที่อาวุธครับแล้วเราก็ปล่อยเขาเดินไปเลยครับผมนี่ครับเดี๋ยวผมจะตีบวกให้ดูนะคุณผู้ชมจัดไปเลยครับเอาอาวุธนี่ฮะเรามีหินอยู่บวกไปเลยครับผม ตีบวกฮะบั๊บ Success ฮะจากเลเวล1ไปเลเวล23 Attack เพิ่มมา4 damage ครับคุณผู้ชม ชุดเราก็ตีบวกได้นะ เดี๋ยวคุณผู้ชมอาจจะงงกันนี่ครับ เราจะตีบวกให้คุณผู้ชมดูเลย บับเข้าให้ ตีบวก3ไปเลยฮะ ติดไหมติดอยู่แล้วขึ้นมา6เลยฮะ อันเนี้ยอาจจะดูว่าน้อยแต่จริงๆมันเยอะนะเว้ยคุณผู้ชมมันเยอะนะเว้ยมันลดได้แบบระดับหนึ่งเลยนะครับผมอันนี้ก็สามารถตีบวกได้นะครับส่วนเสริมพลังเนี่ยเราต้องหาของมาเสริมนะผมยังไม่มีของเสริมพลังนะครับผมก็เลยยังไม่สามารถเสริมพลังได้นะจ๊ะเราก็สามารถซื้อได้นะครับแบบเฮ้ยซื้อมงซื้อมีดอะไรอย่างเงี้ยก็ซื้อได้นี่เป็นอุปกรณ์ beginner นะครับเป็นอุปกรณ์เบื้องต้นนะครับผมเผื่อใครแบบตีหงตีแหกอะไรอย่างเงี้ยนะก็ไม่ต้องตกใจนะครับผมส่วนอีกอันนึงเนี่ยที่ผมรู้สึกชอบมากๆก็คือเจ้าระบบการสุ่มกาชาคุณผู้ชมแม่การเล่นเกมอย่างนี้มันต้องสุ่มกาชานี่ผมเล่นมาชั่วโมงกว่าเล่นมาเกือบ2ชั่วโมงอ่ะผมเก็บกาชาไว้สุ่มเพื่อคุณผู้ชมเลยนะเว้ย นี่ดูการสุ่มกาชานะครับใช้10ครั้งเนี่ย500เพชรแล้วก็สุ่มฟรี1ใบเนี่ยมี3อันผมเก็บเลยไว้คุณผู้ชมวันนี้เดี๋ยวเราจะมาสุ่มกันว่าเราจะได้อะไรนะครับแต่ก่อนที่เราจะไปสุ่มกันเนี่ยอีกอันนึงที่ผมไม่พูดถึงไม่ได้คุณผู้ชมเรียกเจ้าคาฟรามาก่อนนะครับนี่ฮะไปที่โดกิบิช็อปครับอันนี้สำคัญครับอันนี้ค่อนข้างสำคัญเลยคล้ายๆกับเกมมือถือทั่วไปอีกอย่างนึงก็คือเวลาเราได้เปิดได้ตัวนู้นตัวนี้อะไรอย่างเงี้ยเราก็ต้องแบบอัปเกรดอัพขั้นมันใช่ไหมดูอย่างด้านซ้ายนะฮะตัวละครผมมี1ดาวนะครับอันนี้คือผมอัปเกรดไปแล้วเป็นที่เรียบร้อยนะคุณผู้ชมซึ่งการอัปเกรดเจ้าตัวนี้เนี่ยมันก็ค่อนข้างที่จะต้องใช้เศษหินหรือว่าเศษตัวละครเนี่ยให้ครบตามจำนวนซึ่งเราจะต้องมาสุ่มกับเจ้าตัวฟีเนอร์ตัวนี้นะครับผมนี่ครับโดกิกาชาครับซึ่งก็จะมีหมดเลยนะครับผมตัวละครเศษชิ้นส่วนหรืออาจจะได้เป็นฮีโร่ก็ได้อย่างสมมุติว่าผมเนี่ยสุ่ม1ครั้งใช้75นะครับ10ครั้งก็จะใช้750แต่ผมรู้สึกว่าถ้าเกิดผมสุ่มมันเนี้ยไปผมจะไม่สามารถสุ่มตัวละครได้ไงคือมันมีหลายอย่างอยู่นี้มากเว้ยสุ่มแบบของเกฟเฟนนะครับก็จะมีทั้ง Soul Vapor แล้วก็ Soul Stone นี่ก็เอาไปอัพได้ต้องสะสมให้ครบนะคุณผู้ชม นี่ฮะก็จะแบบเป็น Soul Stone เป็นหินที่เอาไว้อัปเกรดนะคุณผู้ชมประมาณนี้ครับประมาณนี้อันนี้กิจกรรมเนี่ยพอผ่าน quest ปุ๊บอะไรปุ๊บก็รับของกันชิวๆไปคุณผู้ชมมี Battle Pass ด้วยนะ299อันนี้ไม่รู้ว่าเวลาราคาเปิดจริงมันจะราคานี้หรือเปล่านะคุณผู้ชมอีกอย่างหนึ่งที่แบบอาจจะถามกันเอ้าพี่เราเล่นตามเนื้อเรื่องอย่างเงี้ยมันจะสนุกยังไงนู่นนี่นั่นนะคือจริงๆอ่ะเกมเนี้ยมันก็เล่นกับเพื่อนได้เว้ยมันไม่ใช่เล่นเกมคนเดียวนะคือเวลาลงดันอะไรอย่างเงี้ยก็คือเราก็ต้องแบบจับกลุ่มกับเพื่อนเพื่อจะไปลุยดันอะไรอย่างนี้แต่ว่าคือเบื้องต้นเนี่ยเราก็ต้องแบบค่อยๆฟาร์มเก็บเวลไปก่อนเพื่อให้มันปลดล็อกนู่นนี่นั่นให้ครบก่อนนะครับคุณผู้ชมประมาณนี้ฮะอ่ะเดี๋ยวถึงเวลาของเราแล้วนะครับผมคาฟ้าไปครับ card shop ครับคุณผู้ชมมาฮะผมว่าต้องมาแล้วคุณผู้ชมผมอยากได้นะครับเจ้าลูเซียตัวเมื่อกี้เลยเจ้าพ่อแห่งกาชาอยู่ตรงนี้แล้วสุ่มหนึ่งใบเล่นๆไป มักเข้าให้แล้วตอนสุ่มภาพน่ารักนะถ้างั้นเราจะรับอัญเชิญกันแล้วนะมุงมิงมุงมิงมุงมิง พับ พับยังไงยังไงหินทองหินทองหินทอง ว้าวสุ่มได้การ์ดครับคุณผู้ชมในขอดูหน่อยได้ไหมฮะว่าการ์ดนี่คืออะไรฮะปริมาณฟื้นฟู HP ของศัตรูอาณาจักรในขอบเขตนะจะลดลง 40% เป็นระยะเวลา 5 วิโอ้วันนี้เอาไปลงดันแบบว่าพวกแบบ monster สาย heal ได้นะถือว่าการ์ดนี้ค่อนข้างดีเลยนะคุณผู้ชมอีกหนึ่งใบแบบแต่เราจะไม่รอแล้วนะฮะเราจะ time skip ไปเลยนะคุณผู้ชมมับเข้าให้วับ อ๋อเอ้ยผมเข้าใจผิดนิดนึงคุณผู้ชมอันนี้คือการสุ่มการ์ดนี่ครับได้ระดับ 3 อีกแล้วเหมือนกันครับผมความเร็วระยะการไล่ศัตรูลดลง 100% เป็นเวลา 3 วิครับอันนี้ก็น่าจะใช้ได้เหมือนกันสุ่มอีกสักใบไปใบสุดท้ายละมาไปเลย ขอการ์ดแบบ 5 ดาว 6 ดาวได้ไหมที่มันใช้แบบเยอะๆอะปึ๊บโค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 วัด ลดเวลาของ CP ลงเหลือ 0.015 วิอเป็นการ์ดนะคุณผู้ชม น่าจะเป็น passive ป่ะอันนี้มันไม่ได้ใช้หิน mana นะคุณผู้ชม โอเคหยุดสุ่มก่อนครับ อันนี้นะครับคือการสุ่มนะครับการ์ดนะครับ10 ใบนะครับผมก็รู้สึกว่าถ้าเราใช้เนี่ยมันก็จะแบบเอ้ยก็แค่สุ่มการ์ดอะคุณผู้ชมมันก็จะไม่สนุกเราต้องไปสุ่มตัวเลยฮะแสดงว่าสุ่มตัวเนี่ยอยู่อันแรกผมเข้าใจผิดไปนิดนึงคุณผู้ชมแสดงว่านี่คือสุ่มการ์ดนะครับถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวเราหารกันนิดนึงแล้วกันได้ใบหนึ่งครับไปเลยฮะมา ใบสุดท้ายขอเท่ๆขอการ์ดที่แบบดูมีคุณค่าหน่อยวับ อะไรอะทาร่าฟ็อก What ปริมาณการฟื้นฟูเพิ่มขึ้น 20% โอ้แจ๋วเลยครับอันนี้ถือว่าน่าจะใช้ได้นะคุณผู้ชมนี่ครับพอเราได้การ์ดมานะครับเราก็จะสามารถมาจัดการการ์ดได้นะคุณผู้ชมนี่ครับ passive เต็มไปหมดเลยฮะ passive เนี่ยรู้สึกว่าจะเลือกได้ 5 อันเลยนะถือว่าใช้ได้เลยนะครับแต่ว่าไอ้การ์ดพวกนี้เนี่ยผมรู้สึกว่าน่าจะยังใช้ไม่ดีเท่าไหร่นะเพราะอันนี้ก็ยังเป็นแบบเป็น heal เพิ่ม damage นี่มันอันนี้มันลดแบบ skill ของศัตรูซึ่งผมรู้สึกว่าผมอยากได้ skill โจมตีมากกว่าแต่อะไรก็แล้วแต่ผมอยากสุ่มตัวคุณผู้ชมไหนๆก็ไหนๆแล้วป่ะไปดีครับโดกี้โดกิบิช็อป let's go 75 อันครับไปเลยฮะบัฟเข้าให้ไปฮะไหนดูดิเป็นไงเย็ดเดอดึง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  อะไรเอ่ยวับ นากิ Soul Stone ครับวัตถุดิบในการอัปเกรดของเจ้านากิครับผมเป็น SR เลยนะคุณผู้ชมเป็น SR เลยนะฮะอันนี้เป็นวัตถุดิบของนากินะฮะคุณผู้ชมโอเคนะครับเดี๋ยวขอหยุดสุ่มก่อนขอดูนิดนึง
A few minutes later.
คืออย่างงี้คุณผู้ชมประเด็นคือผมรู้สึกว่าผมมาเข้าใจอะไรผิดไปเยอะมากๆนิดนึงเกี่ยวกับการสุ่มนิดนึงนะคุณผู้ชมจริงๆไอ้โดกิบิกาชาเนี่ยมันก็คือกาชาการสุ่มแบบว่าพวก stone เอาไว้อัปเกรดใช่ป่ะแต่ว่าจริงๆอ่ะมันก็จะมีแบบของ rare อยู่นะครับซึ่งของ rare เนี่ยเราก็ต้องเข้าไปดูข้างในนะครับผมว่าจะมีตั้งแต่นี่เจ้าสร้อยคอนะบวก attack บวก crit damage นะครับผมนี่ครับบวก max แล้วก็กุญแจบวก max HP อะไรอย่างนี้นะครับผมในเจ้าเกฟเว่นหรือว่าโดกิบิกาชาของเจ้าตัวนี้นะครับแต่ว่าเราก็มีสิทธิ์ได้นะครับผมแบบ 100 อันหรืออะไรเลยก็มีเหมือนกันนี่ แล้วก็แบบสุ่มแบบโพทราก็คืออันล่างนะครับ ก็จะยังไม่สามารถเปิดได้นะคุณผู้ชม อันนี้รู้สึกว่าจะต้องไปหาตัวละครมา ถ้าผมจำไม่ผิดไอ้ตัวล่างเนี่ยนะครับผมไปจ้างเขามา รู้สึกการหาตัวละครเกมนี้น่าจะต้องไปจ้างนะคุณผู้ชม ไม่เป็นไรฮะ แต่ไหนๆเราสุ่มกาชาแล้วต้องมาแล้วฮะไม่รู้ว่าดีหรือไม่ดีจะได้ใส่หรือไม่ใส่ต้อง SSR เท่านั้นครับคุณผู้ชมมาเจ้าเสือเรามาเต้นกันดีกว่าดึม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  พับ โอ้โห ได้หินของดีน่าฮะมันต้อง SSR แล้วมันเหลืออีกนิดเดียวเองไม่ต้องเต้นแล้วไปเลย โอ้โหเป็นหินของคอเดียฮะตัวนี้เราก็มีเหมือนกันครับเฮ้ยได้อีกไม่กี่ครั้งแล้วนะเพื่อนอีก4ครั้งนายต้องให้ SSR เราแล้วบับเข้าให้ อุ้ยได้10อันว่ะได้10อันก็ยังดีอยู่ไปต่อเลยเพื่อนอีก3ครั้ง SSR ต้องมาแล้วพี่เสือ SSR ต้องมาแล้วพี่เสือ SSR ต้องมาแล้ว พับ เอ้ยมันเยอะขึ้นมันเยอะขึ้นเรื่อยๆมันเยอะขึ้นเรื่อยๆมันยังดีอยู่ต่อไปขอร้อยเลยเพื่อนมาเลยเพื่อน พึบ โอ้โหพ่อมึงตาย กูแม่งเทพแห่งเกลือกาชาจริงๆไป พึบ โอ้นากิโซสโตนค่อนข้างเหี้ยระดับหนึ่งเลย <laughs> นี่ครับคุณผู้ชมพอเราสุ่มได้ของเมื่อกี้มานะครับไม่ว่าจะเป็นชิ้นส่วนหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยไว้ใช้อัปเกรดปุ๊บเราก็จะมาอัปเกรดนี่เจ้าตัวข้างๆนะครับผมเจ้าเบทริสตัวนี้นะครับผมนี่ครับเรียนรู้ในการอัปเกรดนะครับผมซึ่งในการเรียนรู้เนี่ยเราก็จะบอกนะครับว่าเราต้องใช้เท่าไหร่นะครับนี่เต็ม60ต้องเอาให้ครบนะครับถึงจะอัพเป็น2ดาวได้นั่นเองส่วนในการที่เราจะปลุกวิญญาณออกมานะครับก็ต้องมี Soul Vapor ตรงนี้นะครับผมซึ่งผมก็ยังไม่มีนะจะปลุกวิญญาณของอาวุธได้นะคุณผู้ชมและนี่นะครับก็คือตัวเกมทั้งหมดนะครับผมใน Lost Memory หรือว่าเจ้า Ragnarok เวอร์ชันนี้นั่นเองนะครับก็ตอนนี้ผมเพิ่งสังเกตว่าจอแม่งแอบกระตุกเล็กน้อยนะครับผมดันไปเปิดเต็มจอเนี่ยคุณผู้ชมชิบหายนะฮะถ้าเกิดผมเปิดไม่เต็มจอเนี่ยวิ่งนี่ยังไงก็ไม่กระตุกครับเห็นมาทั้งคลิปเลยเดี๋ยวคุณผู้ชมจะเข้าใจผิดว่าเฮ้ยแม่งที่ภาพกระตุกนู่นนั่นเนี่ยเป็นเพราะเกมกากหรือเปล่าไม่ใช่นะคุณผู้ชมนี่ฮะคือที่จอมันกระตุกเนื่องจากว่าผมใช้ emulator ในคอมอัดนะคุณผู้ชมแล้วพอขยายจอใหญ่แบบเนี้ยปุ๊บสิ่งที่เกิดขึ้นคือนี่ฮะมันจะเกิดการกระตุกหรือว่า frame rate มันตกเล็กน้อยนะคุณผู้ชมก็ไม่ต้องตกใจนะครับตัวเกมจริงเนี่ยเด็ดแน่นอนแล้วก็สำหรับใครนะครับที่อยากจะเล่นเจ้าตัวเกม The Lost Memory หรือว่าเจ้า Ragnarok เวอร์ชันนี้นะใต้คลิปนี้มีลิงก์ให้จิ้มลงทะเบียนล่วงหน้าอยู่นะครับโดยตัวเกมจะเปิดในวันที่25 สิงหานี้นะครับผมก็ รีบไปจองไว้ซะนะครับเพราะเขาบอกว่าถ้าใครลงทะเบียนล่วงหน้าเนี่ยได้ของรางวัลพิเศษจากทางทีมงานด้วยนะครับ ไม่พลาดนะห้ามพลาดแล้วนะคุณผู้ชมเพราะวันนี้ถ้าเกิดใครชื่นชอบคลิปแบบนี้นะไงก็ต้องฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe และกดกระดิ่งเพื่อพลาดคลิปใหม่ของเราด้วยนะจ๊ะและอย่าลืมมาเจอกันในเกม The Lost Memory หรือว่าเจ้า Ragnarok เวอร์ชันนี้กันในกันนะครับผมโอเคพูดอะไรไม่รู้เมื่อกี้ลิ้นพันหมดแล้วนะครับผมเจอกันสัปดาห์หน้าวันนี้ไปก่อนแล้วกันไปละ bye bye อย่าลืมนะไปลงทะเบียนกันด้วยใต้คลิปนี้มีลิงก์อยู่จิ้ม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 กันเลยนะครับผม bye bye ไปละ